ไปเล็กวันนี้เลิกเรียนแล้วไปซื้อนมกินกัน
ใช่แล้วก็หิวอยู่พอดีเลยไปหาอะไรกิน
ไปซื้อขนมร้านป้านางดีกว่าปะ
เออไป
ถึงร้านแล้วซื้อนมกินกัน
ซื้อขนมกินกันเร็ว
ครับผม
เลยอ่ะวันนี้กินอะไรดี
ผมหิวน้ำ
อู้นี่ไงขนม
ผมหิวน้ำจ่าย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 
นี่ค่ะ ตอน5 บาทเลย อยากคนละเลยค่ะตอน5 บาท
ตอน5 บาท
เออ
ค่ะ
หนู10 บาท
ครับนี่อีกบาทครับ เอ๊ะ
วัน10 บาทเลย
ครับ
บาทของคนกับเปา วัน10 บาทครับ
ไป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 กินนมกันกินนมกันกินนมกันเร็ว
อืม
อุ้ยมีปลาด้วยอ่ะ กินหมดกันกินหมดกันยังอ่ะ เออเฮ้ยเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ย นี่เลย ทิ้งไปน้ำเลยเนี่ยทิ้งไปน้ำเลย ทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไป
พออึ้งแล้วอ่ะ
อิ่มแล้ว ไปไปไป
นี่พวกเธอทำไมทิ้งขยะกันตรงนี้ล่ะ
ทิ้งทำไมทิ้งไม่ได้อะเพราะก็ไม่มีใครห้ามนี่
ผมก็อยากให้อยู่ตรงนู้นทำไมไม่เดินไปทิ้ง
เราอยากทิ้งตรงนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
เพราะมันจะทำให้สัตว์น้ำขาดอากาศหายใจ
แล้วก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของเชื้อโรคต่าง
ทำให้น้ำเน่าเสีย
ๆ ประชากรสัตว์น้ำลดลง และระบบนิเวศเสียสมดุล
โอเค งั้นต่อไปเราจะทิ้งขยะให้เป็นที่แล้ว
ว้าว
ชิ้นนู้นด้วยนะเก็บเลยเก็บให้หมดเก็บให้หมด นี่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 ชิ้นนี้ด้วย เก็บชิ้นนู้นเลยเก็บชิ้นนู้นก่อน
ทีนี้ทีนี้ทีนี้
ชิ้นนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดิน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  เก็บเก็บ
เย่หมดแล้ว
สะอาดแล้ว
เดี๋ยวต่อไปพวกเราจะมาช่วยดูบริเวณนี้เองนะ